ผมรณชัย คำวิเศษครับโตโยต้าหล่มสักครับ เพจนะครับ โตโยต้าหนึ่งหล่มสักเซลล์ขายรถนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หนึ่งอ้วน แชนแนล ตามติด ชีวิตเซลล์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการเชื่อมต่อ โทรศัพท์นะครับ กับเครื่องเสียงของ รีโว ตัวใหม่นะครับ วันนี้ผมใช้โทรศัพท์ Android นะครับ ถ้าท่านมี Android แล้วก็มี รีโว นะครับ เดี๋ยวทำตามครับ ขั้นแรกนะครับ ก็สตาร์ทสตาร์ทรถนะครับ หรือเปิด on ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Audio นะครับ นี้เราจะเริ่มที่การสะท้อน Miracast นะครับ โทรศัพท์ของท่านนะครับ ก็ต้องมีแอปนะครับ Miracast อยู่นะครับ หรือบางคนก็ แอปส่งหน้าจออะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เริ่มเปิดแล้วก็ค้นหากันนะครับ ทีนี้ สักครู่ครับ โอเค นี่ครับ สังเกตที่หน้าจอ แสดงมาแล้วนะครับ โทรศัพท์ผมเรียวมีที่โทรศัพท์ก็คา มีเดีย เลือกเลยครับทีนี้นี่เขาจะถามว่าอนุญาตให้จับคู่หรือไม่ คุณก็ใช่เลยครับผม กำลังเชื่อมนะครับ โอเค นี่เชื่อมแล้วนะครับ เชื่อมแล้วขออนุญาตออกจากตัวนี้นะครับ ก็ไปแอปที่คุณต้องการอ่าผมจะฟัง YouTube ก็แล้วกัน YouTube ก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็นี่ ดูตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ หมอลำม่วนๆนะครับ มาแล้วครับ โอเค ก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่ เครื่องเราก็ได้นะครับ
ครับจากทีมงานเจ้าภาพครับ
หรือจะที่นี่ก็ได้นะ
ทีมงานการลองบอลำฝากตอนพี่น้องในช่วงนี้ครับผม
อ่าโอเค ลูกค้าอยากจะให้เต็มหน้าจอก็ ง่ายๆพลิกนะครับ นี่โอเคครับ เสียง
ละเขาลายอยากให้เว้า
เป็นไงครับ
สมน้ำหน้าโตเฮาสมพื้นที่ใจง่าย
ใช้ได้นะครับ สำหรับ YouTube
เกิดเป็นคนมา
ลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่อยากดู YouTube แล้ว ลูกค้าอยากจะนำทางนะครับ นำทางตัวนี้ก็เข้าไปนะครับ Map นะครับ Google Map นะครับ ชัวร์ที่สุด โอเค ไม่แน่ใจว่าจะพลิกได้ไหมโอเค พลิกได้นะครับ ก็ค้นหา ค้นหาตามปกตินะครับ นี่ ค้นหาปุ๊บ ค้นหาผมจะไป ด่านซ้าย จะเจอหรือเปล่า ขึ้นขึ้นอยู่นะครับ ด่านซ้าย เลือกด่านซ้าย เส้นทาง โอเคครับ มีทุกอย่างขึ้นมาตามที่เราต้องการ ด่านซ้าย เริ่มครับ
ไปทางเหนือ จากนั้นเลี้ยวซ้าย
โอเคโอเคนะครับสำหรับแอปนำทางนะครับ เชื่อมต่อ ก็ง่ายๆนะครับ ทุกท่านเป็นไงครับ การใช้งานเครื่องเสียงของเรานะครับ หรือท่านมีแอปที่ฟังเพลงแบบไม่ต้องโฆษณาเลย ยกตัวอย่างนะครับ จุก กดเข้าไปที่จุกเลยครับผม ครับ เข้าไปที่จุกนะครับ ชิปเลือกเลยนะครับ ฟังเพลงจากต่ายอรทัยดีกว่าศิลปินศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับต่ายอรทัย กำลังหมุนนะครับตอนนี้ มาแล้วโอเค โอเค โอเคครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับ รถรีโว่ใหม่ของเรานะครับก็ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจรถรีโว่หรืออยากจะได้รายละเอียดอะไรก็โทรหาผมนะครับรณชัย คำวิเศษครับหนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ครับหรือจะ add ไลน์มานะครับ รณชัยหนึ่งหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ที่หน้าจอครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ